เช็คอินถิ่น ส.ป.ก.
สวัสดีค่ะ เช็คอินถิ่นสปก.สกู๊ปพิเศษวันนี้เราจะพามาเช็คอินกันที่วิสาหกิจกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ชุมชนมหาสวัสดิ์บ้านศาลาดิน อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะ สำหรับบ้านศาลาดินมีประวัติความเป็นมาในอดีต ชาวบ้านในชุมชนมีอาชีพทำนาเพียงปีละครั้ง จึงเป็นสาเหตุทำให้เกษตรกรนั้นยากจน ต้องขายที่ทำกินของตนเอง เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงทราบถึงปัญหา พระองค์ทรงพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์ให้กับเกษตรกรจำนวน 1,009 ไร่ เมื่อปีพ.ศ. 2518 โดยมีสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเป็นผู้ดูแล และจัดสรรให้กับทางเกษตรกรเข้าทำกินในปีพ.ศ. 2520 นอกจากนี้ค่ะ พระองค์ทรงพระราชทานแนวทางการทำเกษตรแบบผสมผสาน เพื่อแก้ไขปัญหายากจนให้กับทางเกษตรกรด้วยค่ะ เรามาถึงกันจุดแรกค่ะ เราจะพามาเยี่ยมชมบ้านข้าวตังสารดิน ซึ่งข้าวตังเป็นภูมิปัญญาอาหารไทยที่ชาวบ้านช่วยกันคิดค้นพัฒนาสร้างสรรค์จนกลายเป็นอัตลักษณ์ บ้านข้าวตังสารดินก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2520 ที่นี่จะมีการจัดซุ้มข้าวตังสดค่ะ ที่มีให้เลือกทั้งข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ให้ผู้เที่ยวชมสามารถทอดเอง ปรุงเอง ทานกันได้สดๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะในจุดที่ 2 นั่งเรือชมสวนชมความเป็นอยู่ของชาวบ้านชุมชนคลองมหาสวัสดิ์ค่ะ ที่นี่จะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาค่ะ โดยมีค่าใช้จ่ายในการล่องเรือ 100 บาทต่อ 1 ท่าน และแบบเหมาลำค่ะอยู่ที่ราคา 350 บาทต่อลำนั่งได้ 6 คนค่ะ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวจุดต่างๆนั้นนักท่องเที่ยวจะต้องเสียค่าบริการเองนะคะ หลังจากนั่งเรือมาได้ประมาณ 10 นาทีค่ะ เราก็จะมาถึงนาบัวลุงแจ่มค่ะ ในจุดนี้ค่ะเราก็จะพบกับป้าติ๋วที่จะคอยดูแลและให้คำแนะนำตรงสถานที่แห่งนี้นะคะ ซึ่งในจุดนี้ค่ะเราจะมีการสอนพับกลีบดอกบัว และมีการนำดอกบัวมาเป็นวัตถุดิบหลักในการประกอบอาหารค่ะ และเมนูในวันนี้ที่เราได้ชิมกันก็คือเมี่ยงกลีบบัวและน้ำชาเกสรดอกบัวค่ะ ที่มีรสชาติกลมกล่อมกลิ่นหอม ช่วยบรรเทาความเครียดคลายความร้อนได้ดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับนาบัวลุงแจ่มค่ะ เป็นพื้นที่ปลูกบัวสัตตบงกชเป็นนาบัวตัดดอก ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้เพื่อสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่นี้ค่ะ มาถึงจุดสุดท้ายค่ะ เราจะมาเยี่ยมชมแปลงเกษตรแบบผสมผสานของพี่วันชัยสวัสดิ์แดง ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อการเกษตรค่ะ ซึ่งภายในแปลงพี่วันชัยค่ะ เราก็จะพบการทำเกษตรแบบผสมผสาน ไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้ ไม้ยืนต้น ไม้ล้มลุก ที่ปลูกไว้บริเวณรอบคันนา และนี่ค่ะเป็นนาข้าวที่กำลังออกรวงเขียวขจีเลยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจมาเช็คอินใกล้กรุงที่มีครบจบในวันเดียวณบ้านศาลาดินแห่งนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่แฟนเพจบ้านศาลาดิน หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 0814986340 พี่วันชัย หรือหมายเลข 0830004371 พี่วันเพ็ญได้เลยค่ะ สำหรับเทปต่อไปเช็คอินถิ่นสปก.จะพาท่านไปเที่ยวชมที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ